สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคนเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจากคราวที่แล้วที่เราได้ดูคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารกันไปแล้วนั้นนะคะเมื่อเราเคี้ยวข้าวนานๆเราอมข้าวไว้ในปากนานๆเราจะรู้สึกว่าข้าวนั้นหวานขึ้นเพราะอะไรคะ หลายคนอาจจะตอบได้แล้วนะคะเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าข้าวเมื่อเราเคี้ยวเข้าไปในปากนะคะจะเกิดการย่อยซึ่งการย่อยที่ทำให้อาหารถูกมีตัดหรือบดหรือหั่นให้มีขนาดเล็กลงเราจะเรียกการย่อยแบบนั้นว่าเป็นการย่อยเชิงกายภาพก็คือทำให้ขนาดภายนอกมีลักษณะเล็กลง แต่ การย่อยแบบนี้ก็ยังไม่ทำให้เรารู้สึกถึงรสชาติหวานได้ที่เรารู้สึกว่า อมข้าวไว้ในปากนานๆเรารู้สึกว่ามันหวานขึ้นก็เพราะว่ามันมีการย่อยแบบที่สองเกิดขึ้นคือการย่อยเชิงเคมี การย่อยเชิงเคมีนี้เกิดขึ้นได้เพราะมีสารเคมีมาช่วยในการย่อยซึ่งสารเคมีนั้นเราเรียกว่า เอนไซม์ถูกต้องแล้วค่ะหลายคนตอบคุณครูได้แล้วแน่นอนเลยนะคะเอนไซม์ที่ย่อย ข้าวที่อยู่ในปากของเรามีชื่อเรียกเฉพาะว่าเอนไซม์อะไมเลสนะคะเอนไซม์อะไมเลส จะทำการเปลี่ยนแป้งที่อยู่ในข้าวที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นน้ำตาลนะคะเราก็เลยรู้สึกถึงรสหวานเกิดขึ้นนะคะอันนี้เพราะว่าในปากของเรามีการย่อยแสดงว่าในปากของเรามีการย่อยกี่แบบคะ มีการย่อยอยู่สองแบบคือการย่อยเชิงกายภาพก็คือย่อยตัดบดให้มีขนาดเล็กลง กับการย่อยเชิงเคมีที่มีสารเคมีมาเกี่ยวข้องซึ่งสารเคมีนั้นเราเรียกว่าเอนไซม์และเอนไซม์ที่อยู่ในปากคือเอนไซม์อะไมเลสนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้ เราจะมา ดูการทดลองแบบจำลองทดลองการย่อยอาหารนะคะ สิ่งที่เราจะทำในกิจกรรมตอนที่3นี้นะคะเราก็จะมีของง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราซึ่งเรารู้จักกันดีหลายคนรู้จักด้วยนะคะอยู่3อย่างอย่างแรกเลยคือน้ำเปล่านี่แหละนะคะอย่างที่2น้ำมันพืชนะคะและอย่างที่3ผงฟูนะคะผงฟูที่เรามาใช้ทำขนมเค้กต่างๆอันนี้นะคะเราจะใช้ของอยู่3อย่างนี้มาช่วยในการสร้างแบบจำลอง การย่อยอาหารของร่างกายมนุษย์ของเราทำไไมคุณครูถึงพูดว่าเป็นการทดลองโดยสร้างแบบจำลองเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนี้ใช่ของจริงไหมคะไม่ใช่แต่เป็นของที่ทำขึ้นเพื่อให้เห็นลักษณะเสมือนของจริงเราจึงเรียกว่าแบบจำลองนะคะอ่ะทีนี้ ก่อนที่จะทำการทดลอง แนะนำทบทวนอุปกรณ์การทดลองก่อนนะคะอุปกรณ์การทดลองที่ต้องใช้อันนี้นะคะหลอดทดลองไว้ใส่สารเคมีส่วน สีดำอันนี้นะคะชั้นวางหลอดทดลองนะคะโดยปกติแล้วต้องตั้งให้วางสนิทแนบกับพื้นโต๊ะนะคะเพื่อที่ไม่เกิดอันตรายในการร่วงหล่นของหลอดทดลองในขณะที่ทำการทดลองนะคะ กระบอกตวง นี้เราจะใช้ตวงสารเคมีที่ใช้ในวันนี้คือน้ำนะคะเพื่อให้ทุกหลอดทดลองของเรามีลักษณะ หรือมี ควบคุมปริมาณสารนะคะเพื่อให้ได้ลักษณะปริมาณสารเท่าๆกันเพื่อเป็นตัวแปรควบคุมนะคะแล้วเราก็จะมีหลอดหยดนะคะหลอดหยดวิธีใช้งานก็บีบตรงกระเป๋าด้านบนนะคะปล่อยสารก็จะถูกดูดขึ้นมาสารที่เป็นของเหลวก็จะถูกดูดขึ้นมานะคะแล้วก็มี ช้อนตักสารนะคะวันนี้ใช้ช้อนตักสารเบอร์2นะคะเบอร์2ตรงนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอให้นักเรียนดูใบกิจกรรมที่7นะคะการทดลองตอนที่3นะคะใบกิจกรรมที่7การทดลองตอนที่3ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะเพื่อที่เราจะได้บันทึกผลไปด้วยกันนะคะซึ่งวันนี้เราจะมีการทดลองอยู่ทั้งหมดกี่ชุดคะมีอยู่ทั้งหมด3ชุดนะคะมีอยู่ทั้งหมด3ชุดฉะนั้นถ้าจะมี3ชุดแบบนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสับสนว่าหลอดทดลองหลอดไหนกันแน่นะคือหมายเลข1 2 3เราก็จะ บันทึก โดยหลอดทดลองเป็นหลอดแก้วนะคะเราก็จะเอาปากกาเคมีเขียนที่หลอดแก้วล้างออกนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล เพื่อบันทึกหมายเลขหลอดทดลองเพื่อป้องกันการสับสนและการหลงลืมของเรานะคะเด็กๆดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะวันนี้เราจะมีการทดลองอยู่ทั้งหมด3ชุดนะคะชุดที่1นะคะ เราให้หลอดนี้แล้วกันเป็นการทดลองชุดที่1เราก็ใส่หมายเลข1ไว้เลยนะคะใส่หมายเลข1ไว้เพื่อป้องกันการสับสนของเรา หลอดทดลองที่2ชุดที่2นะคะ ชุดที่3โอเคครบ3ชุดแล้วนะคะทีนี้ เราก็มาดูกันว่าหลอดทดลองชุดที่1 2 3มีอะไรที่เหมือนกันบ้างอ๋อชุดที่1 2 3มีน้ำเหมือนกัน มีน้ำเหมือนกันฉะนั้นอันดับแรกเลยเราก็จะตวงน้ำก่อนนะคะตวงน้ำใส่ในหลอดทดลองทั้ง3ชุดด้วยกระบอกตวงนะคะด้วยกระบอกตวง การใช้กระบอกตวงที่ถูกต้องนะคะเวลาอ่านระดับ สายตาจะต้องอยู่ระดับเดียวกันกับ สารที่เราจะอ่านค่านะคะโดย กระบอกตวงจะต้องวางอยู่ที่พื้นเรียบได้แนวระดับในแนวระนาบเสมอนะคะ วันนี้เราจะใส่น้ำลงไปในกระบอกในหลอดทดลองเนี่ย หลอดทดลองละ20 มิลลิลิตรนะคะหรือ 20 ml ที่เราเรียกกันนั่นแหละนะคะเราก็จะตวงเลย ในเมื่อทุกหลอดจะต้องใช้น้ำเหมือนกันฉะนั้นตวงครั้งเดียวให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเมื่อไหร่เราจะรู้ว่าเทน้ำออกจากกระบอกตวงได้หมดแล้วไม่ต้องเขย่าไม่ต้อง ทำการเขย่าหรือสั่นกระบอกตวงนะคะใช้ปากกระบอกตวงแตะกับหลอดทดลองนะคะแล้วก็หยดสุดท้ายของน้ำในกระบอกตวงก็จะไหลลงไปในหลอดทดลองเองนะคะ ตอนนี้ครบแล้วนะคะเราได้สารที่จะทำการทดลองปกตินักเรียนห้ามทำนะห้ามยกขึ้นมาแบบนี้นะคะแต่เพื่อให้ทุกคนเห็นชัดเจนนะคะคุณครูขออนุญาตยกขึ้นมาแล้วกันนะคะหลอดที่1 2 และ 3 การทดลองหลอดที่1ชุดที่1 2 และ 3 ครบแล้วตอนนี้มีน้ำครบอยู่แล้วทีนี้การทดลองชุดที่1นอกจากมีน้ำแล้วมีอะไรอีกคะดูในตารางไปด้วยกันเลย มีน้ำมันพืชนะคะน้ำมันพืชเราก็จะเดี๋ยวใช้หลอดหยดน้ำมันพืชลงไปนะคะ วันนี้ใช้สัก10หยดแล้วกันนะคะเพื่อที่ได้เห็นชัดเจนนะคะก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยนะคะทีนี้ ดูปริมาณซิ10หยดโอเค เวลา หยดน้ำมันพืชลงในน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นคือ โอเคถูกต้องนะคะน้ำมันพืชจะลอยอยู่ที่ผิวหน้าของน้ำ ทำไมน้ำมันพืชจึงลอยอยู่ด้านบนส่วนน้ำจมอยู่ด้านล่าง หลายคนเริ่มตอบคำถามคุณครูได้สิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าน้ำมันพืชมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะจึงทำให้เมื่อหยดน้ำมันพืชลงในน้ำน้ำมันพืชจึงลอยอยู่ด้านบนของที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า บนของที่มีความหนาแน่นมากกว่าจะจมอยู่ด้านล่างนะคะ หลอดที่2นะคะเติมน้ำมันพืชเช่นกันฉะนั้นหลอดที่2ก็หยดน้ำมันพืชลงไป10หยดเท่ากัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10โอเค หลอดที่2เรียบร้อยมีน้ำมันพืชลอยอยู่นะคะหลอดที่3เติมผงฟูนะคะ เติมผงฟูลงไป ผงฟูนะคะจะเป็นผงสีขาวๆแบบนี้นะคะเป็นผงสีขาวๆแบบนี้เป็นผงละเอียดละเอียดสีขาวๆนะคะ ทีนี้ วันนี้จะใช้วิธีใช้ก็คือเราจะเติมผงฟูลงไปในหลอดทดลองนะคะ ในหลอดทดลองทั้ง หลอดที่2และหลอดที่3วิธีใช้ช้อนตักสารนะคะตักสารให้พูนแล้วใช้ ด้ามของช้อนอีกอันนึงนะคะปาดให้ปาด เราก็จะได้1ช้อนแล้วนะคะอันนี้วันนี้1ช้อนเบอร์2ใส่ในหลอดทดลองหลอดที่2แล้วก็หลอดที่3อีก1ช้อนเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเขย่าหลอดทดลองทั้ง3หลอดนะคะ แล้วค่อยสังเกตและบันทึกผลนะคะ นี่หลอดที่1มีวิธีเขย่าหลอดทดลองบอกแล้วมือข้างที่ถนัดถือหลอดทดลองมืออีกข้างนึงยกขึ้นมาแล้วก็เคาะปลายหลอดทดลองลงไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในหลอดทดลองนะคะคือ ตอนนี้เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงจะเห็นชัดขึ้นนะคะ ส่วนหลอดที่2นะคะเราก็เขย่าเหมือนกัน เอียงปากหลอดทดลองนะคะออกจากตัวเองนะคะ หลอดที่3เขย่าเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตผลทีละหลอดทดลองนะคะ เด็กๆเตรียมตัวบันทึกผลไปพร้อมกันกับคุณครูได้เลยนะคะ ลักษณะหลอดทดลองอันนี้หลอดทดลองหลอดที่1นะคะหลอดทดลองหลอดที่1สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำมันพืชที่ลอยอยู่เหนือน้ำมีลักษณะเป็นยังไงคะ เป็น แผ่นน้ำมันพืชขนาดใหญ่นะคะ เป็นแผ่นน้ำมันพืชขนาดใหญ่ ลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะคะแล้วก็มีหยดน้ำมันพืชขนาดใหญ่เกาะอยู่ที่ข้างหลอดทดลองนะคะ มีแผ่นน้ำมันพืชขนาดใหญ่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะคะแล้วก็มีหยดน้ำมันพืชขนาดใหญ่เกาะอยู่ที่ด้านข้างหลอดทดลองอันนี้สำหรับหลอดทดลองหลอดที่1นะคะ ต่อไปเป็นหลอดทดลองหลอดที่ เป็นหลอดทดลองหลอดที่2นะคะหลอดที่2ลักษณะหลอดทดลองหลอดที่2คือ น้ำมันพืชแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำนะคะน้ำมันพืชแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆเป็นหยดเล็กๆลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำ มี หยดน้ำมันพืชขนาดเล็กเกาะอยู่ที่ด้านข้างหลอดทดลองนะคะ มี หยดน้ำมันพืชขนาดเล็กเกาะอยู่ที่ด้านข้างหลอดทดลอง น้ำมันพืชแตกตัวเป็น หยดน้ำมันเล็กๆลอยอยู่เหนือผิวน้ำ และ มีหยดน้ำมันพืชขนาดเล็กเกาะอยู่ที่ด้านข้างหลอดทดลองนะคะสำหรับการทดลองชุดที่2หลอดที่2ของเรานะคะ และนอกจากนี้สำหรับหลอดทดลองชุดที่2ของเรานะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือสารละลายที่ได้มีลักษณะเป็นสี ขาวขุ่นนะคะได้สารละลายสีขาวขุ่นต่างจากหลอดแรกนะคะหลอดแรกที่เราดูไปเมื่อกี้ หลอดแรกที่เราดูไปเมื่อกี้นะคะหลอดที่1สารละลายใสยังใสอยู่นะคะแต่ด้านบนมีหยดน้ำมันลอยอยู่ส่วนหลอดที่2นะคะสารละลายสีขาวขุ่นต่างกันชัดเจนนะคะทีนี้เหลือหลอดสุดท้ายหลอดทดลองที่3นะคะ หลอดทดลองที่3นะคะอันนี้ได้สารละลายสีขาวขุ่นแต่ มีน้ำมันไหมคะไม่มีหยดน้ำมันนะคะมีแค่สารละลายสีขาวขุ่นด้านข้างด้านล่างมีตะกอนสีขาวตกอยู่ด้านล่างนะคะมีตะกอนสีขาวตกอยู่ด้านล่างเพราะว่าผงฟูบางส่วนละลายไม่หมดนั่นเองนะคะ อันนี้คือผลการทดลองหลอดที่3นะคะ เรามาดูทั้ง3หลอดพร้อมกันใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทั้ง3หลอดพร้อมกันใกล้ๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะการทดลองหลอดที่1 2และ3ของเรานะคะสิ่งที่แตกต่างกันก็คือหลอดที่1นะคะน้ำมันยังเป็นแผ่นใหญ่ๆหรือเป็นเม็ดขนาดใหญ่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะคะส่วนหลอดที่2น้ำมันแตกตัวเป็นเม็ดขนาดเล็กนะคะลอยอยู่เหนือผิวน้ำเช่นเดิมส่วนหลอดที่3ก็ได้สารละลายสีขาวขุ่นเฉยๆนะคะอันนี้คือความแตกต่างกันของทั้ง3หลอดทดลอง1 2และ3เด็กๆบันทึกผลลงไปได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนแต่ละคนนะคะเมื่อเด็กๆแต่ละคนบันทึกผลการสังเกตที่ได้เสร็จแล้วนะคะต่อไปสิ่งที่เด็กๆต้องทำคือตอบคำถามท้ายการทดลองนี้นะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3ข้อให้เรียบร้อยนะคะ3ข้อนี้ขอให้นักเรียนตอบให้เรียบร้อยเลยนะคะข้อที่1เขาถามว่าสารในหลอดทั้ง3มีลักษณะเหมือนหรือ อย่างไร หลอดที่1 2และ3เหมือนหรือต่างกันก่อนคำถามแรกเลือกก่อนนะคะดูก่อนว่าเหมือนหรือแตกต่างกันก็เติมลงไปอย่างไรก็อธิบายทีละหลอดว่าแต่ละหลอดมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ข้อที่2ผงฟูทำหน้าที่อะไรผงฟูอยู่ในหลอดไหนบ้างหลอดที่2และ3ผงฟู หลอดที่2และ3มีผงฟูอยู่แต่หลอดที่1ไม่มีผงฟูหลอดที่1กับ2มีอะไรที่ซ้ำกันคือมีน้ำมันพืชและน้ำอยู่แต่หลอดที่2มีผงฟูเพิ่มเข้ามาฉะนั้นผงฟูในหลอดที่2ทำให้เกิดความแตกต่างกับหลอดที่1ยังไงนะคะผงฟูไปทำให้เกิดความแตกต่างกันยังไงใน หลอดที่1และหลอดที่2นี้นะคะ ข้อที่3ถ้า ผลการทดลองในหลอดที่2เปรียบได้กับการทำงานของลำไส้เล็กหลอดที่2เหมือนการทำงานของลำไส้เล็กนักเรียนคิดว่าลำไส้เล็กทำหน้าที่อะไร หลอดที่1น้ำมันยังเป็นแผ่นใหญ่เหมือนเดิมแต่หลอดที่2น้ำมันมีขนาดเล็กลงเป็นหยดน้ำมันเล็กๆฉะนั้น ลำไส้เล็กทำหน้าที่อะไรนะคะ จากนั้นถ้าตอบคำถามครบทั้ง3ข้อแล้วให้นักเรียนสรุปผลการทดลองที่ได้จากกิจกรรมนี้นะคะว่าแบบจำลองนี้ ช่วยอธิบายการทำงานของระบบย่อยอาหารได้อย่างไรนะคะ การทดลองนี้นะคะอธิบายการทำงานของระบบย่อยอาหารได้อย่างไรนะคะวิธีเขียนการทดลองให้อธิบายเพื่อตอบคำถามนี้ของคุณครูนะคะโอเควันนี้สำหรับกิจกรรมนี้ก็จบลงเรียบร้อยนะคะขอให้นักเรียนไปตอบคำถามท้ายกิจกรรมและทำสรุปผลการทดลองให้เรียบร้อยเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกัน